ไหนพี่ดูเพลงดีมหน่อยดิ
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากัน
ประมาณนี้แล้วกันไม่อยาก spoil เยอะอืมอืมพี่ทีมไปไหนวะ
เอาไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
เอ้าก็ไม่เรียกพี่ทีมลงมาเหรอพี่
ย่อไหมพี่ดีมเล่นเกมอยู่เอ้าพี่นึกว่าดีมชอบพี่
ชอบ ชอบไหม
เดี๋ยวเขามา
อ่ะ
ให้นั่งตักหน่อยไหม
อ่ะพี่กล้าไหมล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง ดี เจ Dreamer นะคะทุกคนก็คือทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมิวมาโผล่ช่องดีมนะคะทุกคนวันนี้เราจะรวมหัวกับราชินีแห่งการแกล้งแกล้งดีมในช่องดีมค่ะทุกคน เรียกก่อนเรียกก่อน
สวัสดีค่ะอุ๋มอิ๋มนะคะ
ราชินีแห่งการแกล้งค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารวมหัวกันอีกแล้ว
อ่ะ
ไปอยู่ช่องใครก็รวมหัวกันแกล้งตลอดเลยคือวันเนี้ยมิวมีแผนการว่าจะให้พี่อิ๋มอะแต่งตัวแบบสวยขนาดนี้ไป
อันนี้คือสวย
สวยแล้วไปยั่วไอดีมขณะทำงานหรือเล่นเกมเรามาดูกันว่าไอดีมอ่ะจะทำยังไงถ้าเกิด
โอเค
โอเค
อยู่ดีพี่อิ่มไปยั่วแบบนั้นไม่ต้องดราม่านะคะอันนี้มิวเป็นคนคิดเอง
ใช่
แล้วก็อันนี้เล่นกันเฉยๆในครอบครัวนะคะทุกคนโอเคค่ะพอพี่อิ่มก็อยากมาเล่นด้วยอยากแกล้งทุกคนรู้หมดยกเว้นไอดีม
โอเค
ไหนพี่ดูเพลงดีมหน่อยดิ
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากัน
ประมาณนี้แล้วกัน
อืม
อืมไม่อยาก spoil เยอะ
มิวอะ
อืม
มิวอะ
ไม่รู้พี่ไปไหนก็ไม่รู้
ข้างบนปะ
อืมน่าจะข้างบน
สั่งอะไรไปกินเปล่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงแซลมอน
ฮะจริงเหรอ
พี่เลี้ยงเออเดี๋ยวพี่เลี้ยง สั่งเลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้
จริงเหรอ
อืมสั่งสั่ง
สั่งเลยพี่เหงาเหรอ
ใช่เบื่ออยู่แต่บ้าน
อืม
อันนี้หรอที่ไปถ่ายกัน
อืม อืมใช่อันนั้นแหละ ไงพี่ต้องรอฟังนะต้องรอฟังนะพี่ต้องโปรโมทด้วยนะต้องช่วยโปรโมทด้วยนะเพลงนี้สิบล้านวิวนะสิบล้านวิวนะ
สาธุถ้าเกิดสิบล้านวิวนะ พี่ให้เลยรางวัล
ให้อะไรพี่
จริง
ให้อะไรให้อะไร
แซลมอนสองกล่อง
แซลมอนสองกล่อง
หรือจะเอาอะไรอ่ะอยากได้อะไรอ่ะ
นึกว่าจะให้อย่างอื่นแบบหอมกงหอมแก้มอะไรเงี้ย
อะไรหอมแก้มอะไร
ฮะ
บ้าเหรอ
ผมแซวเล่นเนอะเออ
ว่าจะให้จริงเท่าไหร่
ตลกแล้วตลกแล้วพี่ ช่วงนี้พี่ได้เล่น Free Fire มั้งไหมเนี่ยพี่
หืม
ได้เล่น Free Fire มั้งไหม
เล่นอยู่นะ
เหรอ
เราจะเล่นเกม Minecraft อะเล่นด้วยกันปะ
อ๋อได้ผม
เล่นเล่นแค่สองคน
เออผมก็อยากเล่น Minecraft เหมือนกัน
เออเล่นแค่สองคนปะ
นะ
เล่นแค่สองคนไง
แล้วเราไม่ชวนพี่เนมอ่ะ
พี่เนมไม่ค่อยได้เล่นเลยก็เห็นเล่นเกมเอเปกอยู่ไง
ก็ชวนชวนพี่เนมพี่ทีมด้วยก็ได้พี่เออ
ต้องเล่นแค่สองคนนี่แหละหรือไม่อยากเล่นกับพี่เหรอ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ก็ก็ชวนกันเล่นในครอบครัวหัวฟ้าไงพี่
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เล่นแล้วแล้วดีมจะเล่นกับพี่ปะ
ก็ก็เล่นได้พี่เล่นได้
เออเล่นจริงนะ
นะครับ
เออโอเค
ครับ
ทำไรเล่นเกม
ใช่ผมแบบอยากซ้อม Free Fire อยากกลับมา run วงการอะไรเงี้ย
หนึ่งกับพี่เปล่าเอาวะ
หนึ่งหนึ่งเหรอมาดิ
ใช่ ใครแพ้โดนหอมแก้ม
ใครแพ้โดนหอมแก้ม
ใช่
คือก็คือถ้าผมแพ้พี่ก็หอมผมแต่ถ้าพี่แพ้ผมก็หอมพี่
ใช่
มาลุยเลยดีกว่ามา เล่นเลยเอาจริง
อืมจริงจังเหรอ
จริงจัง
อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ทำคลิปขึ้นมาก็ได้แล้วพี่จะถ่ายไปทำคลิป
เออพี่ทำคลิปเลยแล้วแล้วหอมจริงนะไม่ไม่มีแบบไม่มีเล่นนะ แต่พี่ไปบอกพี่ทีมก่อนนะ
แล้วดีมันต้องไปบอกมิวมันดิ
โอ้มิวมันไม่มีอะไรหรอกมันชิวๆมันให้ผมมีแฟนสองคนขึ้นไปยังได้เลยมิวบอกเออมันเคยบอก
จริงเหรอ นี่ไงเนี่ยเอาพี่อีกคนนึงเลย เออ
ฮะ
นี่ไงพี่อีกคนนึงอะมิวไม่ว่าเลยหรอกมา
อ้าวแล้วพี่ทีมอ่ะ
เรื่องของพี่ดีมดิ
อ้าว
โอ้ อ้าวไม่เอาเหรอ
โหจะดีอะพี่มันเออคนในครอบครัวหัวฟ้าเด้อ มันจะดีเหรอ
เอ้าพี่นึกว่าดีมชอบพี่
ชอบ ชอบไหม
อืมก็นี่ไงก็เป็นแฟน
ไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้นดิก็ชอบแบบเออพี่เก่งอะพี่แบบทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยเออพี่เป็นผู้หญิงแบบทำคลิปแล้วแบบว่าเออเก่งอะ
อ๋อ
เออคิดดูตอนแสดง เอ็ม วี ผมยังชอบเลยแบบช็อตเรียกน้ำตานี่ผมชอบอย่างนั้นผมไม่ได้ชอบพี่แบบอย่างนั้นเออ
ผ่านแหละ
เอ้าทำไมอ่ะ
เปล่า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 เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุย
เอ้าหรืออยากให้ผมชอบอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ก็แล้วแต่พี่บังคับไม่ได้หรอก
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย อืม อืมพี่ทีมไปไหนวะ
เอาไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
เอ้าก็ไม่เรียกพี่ทีมลงมาเหรอพี่
เรื่องไหมพี่ทีมเล่นเกมอยู่
ไม่แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
มิวก็
พี่เต้ย
บนไง
เมียว พี่เต้ย เมียวไปไหนวะ
ก็ไปกลัวเขาหลอกอยู่ก็ทำไมไม่อยากอยู่กับพี่สองคนหรอ
พี่มันมัน มันก็ไม่ดีหรอกพี่เออ
ไม่ดียังไงอะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่
พี่นึกว่าดีมก็ชอบอีกนะ
มันดูไม่ดี
แล้วแต่ดีมละกันพี่เฉยๆชิวๆยังไงได้หมด
ไปผมไปเรียกพี่ทีมมาแล้วพี่
เรื่องไหม ไม่ต้องเรียกอยู่นี่แหละ
งั้นเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมานะ
อืมอืมอืม
เออ
มีไม่รู้จะแกล้งไงดีเกินอะกลัวดราม่า
อ้าว
อ่ะพี่พี่ขอลองเล่นหน่อย
เอาเขาจะให้ผมนั่งไหนอะพี่
ฮะ เอามันกดเข้าไปในเกมยังไงมาอ่ะนั่งตรงนี้พี่แย่งนั่นแหละ
พี่นั่งก็ได้นะพี่เออ
นั่งเลย
นั่งกับผมไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ชอบเลยแบบนี้ อืมเอาเอาพี่เล่นพี่เล่นพี่ป่ะ
เดี๋ยวเข้ามา
อ่ะ
ไม่นั่งตักเลยไหม
อ่ะพี่กล้าไหมล่ะ
พี่ไม่ได้ พี่แกล้งดีมไม่เฉย
แกล้งอะไร
อุ้ย
แกล้งอะไร
ออกมาได้แล้วค่ะออกมา
ฮะแกล้งอะไรวะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่เขามานั่งตักผมเฉยเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่งตักเลยเหรอ
เออ
มิว
จริงเหรอ
เฮ้ยมีทีมด้วย
มิว
เชี่ยละ
มิวพี่ชอบ
พี่ พี่มานั่งตักผมจริง
เฮ้ยเฮ้ยกล้องดูก่อน โอ้โหตั้งกล้อง
นี่ไงถ่ายถ่ายคลิป
ตั้งนาน
ๆเอ้าเอาตั้งกล้องทำไมอ่ะ
คลิปแกล้งยั่วเธอไงอยากรู้ว่าเธอจะเป็นยังไง
ไม่แล้วพี่ทีมอ่ะ
ทีมไม่เกี่ยวเดินตามลงมา
กดจริงอันนี้กดจริง
อันนี้กดจริง
อ้าวยังไง
เลย
อันนี้แก
อันนี้
ไม่ เราเลิกกันเถอะเขาจะไปคบกับดิว
เออ
อืมใช่ครับใช่ครับอ๋ออ๋ออัดคลิปใช่ไหมอืมอืมอืม
ชอบเลยนะ
เมื่อกี้นี้นั่งตักเลยเมื่อกี้นั่งตักอย่างนี้เลยแล้วแบบผมโอบเลยเมื่อกี้
เออเต็มเต็มเลยอ่ะช่วยดูในกล้องได้พี่
เออดูในกล้องได้
ลงมาเคลียร์ลงมาเคลียร์เลยลงมาเคลียร์
อึ้ง
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
เราเลิกกันเถอะ
รู้ป่ะคลิปใคร
คลิปพี่อิมคลิปพี่ทีม
มิว
คลิป
คลิปมิว
คลิปมิวแต่ลงช่องดีม
เขาลงบอกพี่พี่เต้ยลง
ใช่
ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ไม่เอาถามถามว่าเห็นไหมเห็นนะว่ากล้อง
ใช่
แต่ว่านึกว่าตั้งไว้อะเฉยๆ
ชาร์จแบตเออพี่แบบสายชาร์จ
ชาร์จแบตไว้อะเออ
<laughs> ชาร์จคนเนียน
เราอะ
เอาละครับคือตอนเนี้ยผมไม่รู้ผมจะปิดคลิปยังไงนะครับผมอุ้ย
เด็กหัดแกล้งอย่างนี้นะทุกคน
ดูดิ เฮ้ยเขาค้างจริงพี่พี่ลองแพนกล้องไปดู นี่นี่ดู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 ของจริงของจริง ของจริงอยู่นี่เข้าใจปะ
ไม่ไหวแล้วก็จะข้ามเงี้ย
เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งให้ช่องมิวช่องดีมแล้วก็ช่องพี่อิ๋มช่องพี่ทีมด้วยนะคะ
ไปละอ่ะไปค่ะ
โอเค
ทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้แกล้งอะไรก็เม้นมากันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
เอาคืนบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งแล้วบวกหนึ่งทุกช่องเลยเธออะ
เออเนี่ยเขารักกันแล้วเขารักกันแล้วเออ
ก็เขาแกล้งกันเฉย